มีไม้ฝั่งหนึ่งเหยื่อนั่น นี่แน่โอ้โหสายสวยเลย โอ้โห นี่ไง โดนอีกแล้วนี่ อยู่เนี่ย สายวิ่งนะครับผม แต้มที่3นะตรงเนี้ย โดนอีกแล้ว กัดเนี่ยครับผม แรปเตอร์ครับผมสีฟ้าโอ้โหเลือดเต็มปากเลย ครับผม เดี๋ยว มาลองตีตรงนี้ดูบ้างครับผมก็สวัสดีตอนเย็นเลยแล้วกันครับผม ตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วนะจริงๆผมออกมาตั้งแต่4 โมงครับผม แต่ว่า ยังไม่เจอปลา พอดีออกมาตรงนี้แล้วมันมีปลากัดครับผม แต่กัดแล้วคายนะ ก็เลยสวัสดีก่อนครับเผื่อมันจะไม่คาย <laughs> ไม่รู้เกี่ยวกัน ไปลองตีดูครับผม โอ้โหมันมีตัวเยอะนะครับเมื่อกี้นี้กัดขายกัดขาอยู่2 ตัวไป ลุยเลยครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ไปลุยเลย เดี๋ยวมาดูตรงนี้มั่งครับผมมันเป็นทางน้ำไหลอ่ะ โอ้โห โดดครับมันโดดก่อน ตีไม่ถึงกัดเลย ไปก็น่าจะ2 ขีดอ่ะ นี่ผมก็ส่งอยู่นานเนี่ยกว่าจะวัดนะครับผม ยังคายกดก่อนได้อะ มันโดดนะครับผม ในเรื่องเลยลงมาตีกัดเลย อุ๊ยกัดแล้ว เฮ้ยโอ้โหปลามันคายครับ ที่สายวิ่งนี่คือน้ำมันไหลนะครับผม2 รอบแล้วอ่ะ ผมก็ว่าสายมันออกขวานะครับถึงได้วัดเนี่ย สาย ปลามันคายอ่ะ สายมันวิ่งขวาเพราะว่าน้ำมันไหลนี่เอง <laughs> ก็เช็คตึงๆไม่กล้าเช็คตึงมากครับผม ดูมันคายมันก็คายซะจริงๆ มีไหมเนี่ย สองตัวเลยกัด ไม่ได้สักตัวเลย <laughs> เร็วๆเข้า สัก 3-4 ตัวก็ยังดี พูดเหมือนง่าย โอ้โห เนี่ยครับดูดิ ผมส่งนานนะแต่มันโดดหมดทุกตัวเลยครับปลาพอเราจะวัดเนี่ย นู่นโดดไปแล้ว แต่เมื่อกี้อาจจะไม่เห็นนะครับเพราะว่าจังหวะผมวัดกล้องมันก็หันตามตัวมันไปอ่ะ ของตัว3ตัวเลย อะไรปลา สุดยอด กัดกระจายจริงๆ แต่กัดคาย มันต้องมีสักตัวที่มันไม่คายอะ ตัวเล็กๆขายทุกตัว ตีแบงค์นี้อาจกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับเนี่ย ดูนาอีกฝั่งหนึ่งเหยื่อนั่น นี่แน่โอ้โหสายสวยเลย ตีแบงค์นี้อาจกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับเนี่ย ดูนาอีกฝั่งหนึ่งเหยื่อนั่น นี่แน่โอ้โหสายสวยเลย โอ้โห โอ้โหถือว่าใหญ่เลยครับผม <laughs> ที่แรกมันกัดคายนะครับผมก็ดิกมาซ้ำอีกเนี่ยกัดช่องตรงนี้ครับผมตรงต้นไม้เนี่ย อาจจะไม่เห็นช็อตกัดนะครับผม โอ้โหเต็มปากเลยไซส์ใหญ่ซะด้วยดิ แต้มแรกครับผม นี่ ไซส์สัก 3-4 ขีดครับผมประมาณ4 ขีด กัดนี่ครับผม แรปเตอร์ครับผมสีฟ้าโอ้โหเลือดเต็มปากเลย ก็ไล่ตีตรงนี้ครับผมกัด 3-4 ทีกัดคายทุกตัวเลยวัดโดดไป2 ตัว ก็เลยตีไปตรงต้นน้ำที่มันไหลมาทางนี้ครับอยู่ข้างบน กัดตับกัดเบาๆนะกัดเล็กแล้วก็ คายครับผมผมก็ลากเหยื่ออีกซัดตับ ก็นึกว่าเล็กลองวัดดูครับโอ้โหไม่เล็กนะเนี่ย ไปลุยกันต่อครับผม แต้มแรก เนี่ยครับ เมื่อกี้มันกัดตรงนี้นะเนี่ยใกล้ๆเนี่ย ไซส์สวยซะด้วยเลย นั่นนั่น นั่น คายนะครับ กัดดีจริงไม่ได้โม้โอ้โหตามมาขึ้นมาเริ่มเลยนะ <laughs> คลื่นน้ำด้วยคลื่นปลาด้วย รวมกันเลยดูใหญ่ นี่ไง โดนอีกแล้วนี่ นี่ไง โดนอีกแล้วนี่ <laughs> สองตัวแล้วครับตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวเดินที่รถเลยครับผม แต่ตัวนี้เล็กลงหน่อยครับผม นี่ครับผม กัดแรปเตอร์นะครับผมสีฟ้า เนี่ย ไล่กัดอย่างเมามันเลยอะ <laughs> ไปลุยต่อครับผมแต้มที่2แล้ว เข้ามาใกล้ๆหน่อยครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับผม ว่ามันจะกัดอีกเปล่า น้ำมันตื้นนะครับผมแต่ว่า มันอยู่ตรงนี้พอดีไงช่องน้ำไหลไงป่า โอ้โหกัดนั่น กัดแรงนะตัวเล็กเนี่ย ดูที่ตรงนี้จะได้กี่ตัวเนี่ย ช่องนี้จะได้กี่ตัว ปลาไม่ได้ออกจากบ่อเลยนะครับปลาอยู่ในน้ำ แต่มันเป็นทางน้ำไหลเลยมั้งมันเลยมาออกอยู่ตรงเนี้ย อยู่เนี่ย สายวิ่งนะครับผม แต้มที่3นะตรงเนี้ยอยู่เนี่ย สายวิ่งนะครับผม แต้มที่3นะตรงเนี้ย <laughs> ไป กลับที่รถครับผม ดูดิ โคตรฟุกเลยมาเจออย่างเงี้ย นี่ กัดแรปเตอร์นะครับผม ก็แต้มไซส์ก็โอเคอยู่นะมันก็เก็บได้ครับผมปลาเค็มอะ แต้มที่3แล้วไปเดี๋ยวลุยต่ออีกครับผม มา ตีต่อครับ <laughs> ผมบอกเลยไอช่วงตรงนี้เนี่ยช่วงฝั่งเนี้ยมันกัดคายนะแต่ไอฝั่งนี้มันกัดไม่คายนะครับผม กัดเต็มกัดแล้วจะกินเลยอะ3แล้วนั่น โอ้ยคาย มันสะดุดนะครับเมื่อกี้ โอ้โหดูดิ สุดๆ ไล่กัดกันอย่างเมามันเลย โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว เฮ้ยดูไซส์เป็นไงอุ้ยหลุด เก็บหมดนะครับผม อ่ะรีบเลยแต้มที่4ครับผม กัดแรปเตอร์นะครับ <laughs> 4แล้ว เนี่ย เมามันนะ ดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วครับผม ครับผม ก็วันนี้นะครับผม เจอปลากัด เยอะมากโอ้โหเพียบเลยกัดกระจายเลยวันนี้ แต่ตัวมันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผมแต่ว่ากัดทีเลย พอมีทั้งกัดผิดกัดคายนะครับผม กัดไม่โดน ไอ้ตัวไหนที่โดนก็ไม่รอดนะครับผม ก็สรุปผลงานได้ไป4แต้มครับผม ได้จากช่องน้ำไหลจุดนั้นจุดเดียวเลยครับผม ก็โอเค วันนี้มาคนเดียวด้วยครับผมก็ เริ่มมืดแล้วก็เดี๋ยวพอแล้วครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมส่วนเหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับผมก็ เป็นกบยางแรปเตอร์นะครับผมบายนะบอลนะครับผม ส่วนคันที่ผมใช้นะครับผม เป็นคัน แอร์เกียร์ไทเทเนียมครับผม weight ก็อยู่ที่ 8-17 ครับผม ก็แล้วก็รอกก็เป็นของอาบูกาเซียครับผม Silver Max 3นะครับผม ก็โอเค ส่วนสายก็ PE 2.5 ครับอันนี้ ใช้ 2.5 อยู่ สายช็อคหน้าก็50 ปอนด์ครับ ไปครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม